อ่ะพี่ฌอนหลังจากครั้งที่แล้วเราให้สัมภาษณ์เรื่องน้องเอเธอร์ไปหลายคนก็แบบสงสัยว่าอ้าวความสัมพันธ์ลดลงแล้วเราไปคบกันตอนไหนอะไรอย่างงี้
ผมไม่เคยบอกนะครับว่าเคยคบน้องก็ยังยืนยันคำเดิมนะครับว่าผมกับน้องเป็นเพื่อนร่วมงานเป็นพี่ที่ร่วมงานกับน้องที่ดีนะครับความสนิทในช่วงเล่นดนตรีก็อย่างที่ภาพที่เห็นไปนะครับก็จะมีการลงรูปถี่เจอกันบ้างนะครับเหมือนที่ทั้งเจดทั้งยิปก็บอกว่าช่วงตอนเล่นดนตรีมันมีโอกาสได้เจอบ่อยแต่พอหลังจากเล่นดนตรีออนไปปุ๊บนะครับก็เริ่มห่างๆกันไปด้วยการร่วมงานอะไรเงี้ยผมส่วนใหญ่จะเจอน้องตามกองถ่าย นะครับส่วนใหญ่จะน้อยมากที่จะมีโอกาสได้ไปกินข้าวกับน้องเพราะอย่างที่ทุกคนทราบกันคือน้องเด็กแล้วก็
อืม
ส่วนใหญ่จะอยู่กับคุณแม่นะครับเราโตตอนนั้นเราโตกันหมดแล้วทั้งเจดผมแล้วก็
อืม
ยิปซีฉะนั้นก็ไม่แปลกที่จะไปกัน 3-4 คนอะไรเงี้ยครับ
เหมือนหลายคนก็ตีความไปว่าแบบเอ้ยเราเลิกกันเราทะเลาะกันจนเลิกกันอะไรอย่างงี้หรือเปล่า
ไม่ได้คบกันครับเขาเลยไม่ได้ใช้คำว่าเลิกกันก็มีระยะห่างมากขึ้นถามว่ามากขึ้นไหมก็มากขึ้นครับเพราะว่าหนึ่งคือทุกคนต่างมีงานของตัวเอง
เออ
พี่เป็นไรป่ะครับ ครับผมก็ ทุกคนก็ต่างทำงานของตัวเองครับมีระยะห่างแล้วก็ ผมรู้สึกว่า ผมทำอะไรต้องไตร่ตรองนะครับต้องคิดเผื่อน้องเขาอะไรที่ทำแล้วสิ่งดีๆให้อยู่แล้วครับแต่ว่าถ้าเราให้แล้วเราทำสร้างความเดือดร้อนให้กับคนรอบข้างเนี่ยผมจะไม่ทำอะไรเงี้ยครับ
อ่า อ่า จริงๆแสดงว่ามันน่าจะมีเหตุการณ์อะไรทำให้เราแบบคิดเรื่องนี้ขึ้นมา
มันเป็นความที่เข้าใจตรงกันนะครับก็คือการให้เกียรติกันว่าต่างคนต่างทำงานในเส้นเรื่องของตัวเองที่ต้องรับผิดชอบถามว่าผมมีปัญหากับน้องไหมไม่ในฐานะของพี่แล้วก็เราประสบความสำเร็จด้วยกัน
อืม
ผมเห็นคุณค่าของสิ่งที่น้องทำเสมอนะครับแล้วก็ support ในเรื่องถ้ามีโอกาสในการทำงานก็ช่วยเหลือแต่เรื่องส่วนตัวผมคงไปจับต้องไม่ได้จริงๆนะครับหนึ่งคือเขาก็มีผู้จัดการแล้วก็มีผู้ปกครองคอยดูแลอยู่แล้ว
อ่า อ่า
สองคือผมก็ เป็นแค่เพื่อนร่วมงานจะไปยุ่งอะไรมากมันดูไม่งามนะครับแล้วก็ต้องคิดอะไรมากขึ้นเพราะว่าทุกคนต่างมี direction ในการทำงานของตัวเอง
อืมแสดงว่ากับน้องเองก็คือไม่ได้มีปัญหาอะไรกันไม่ได้
ไม่ครับไม่แค่ห่างกันนิดหน่อยครับก็คือทำงานพูดคุยกันได้ทักทายสบายดีไหมหนูอะไรเงี้ยแต่จะไม่แบบไปลงลึกจะไม่ได้มีการไลน์ส่วนตัวจะไม่อะไรเพราะว่าเราต้องชัดเจนว่าเราอยู่ในเส้นของเรานะเส้นที่เราจะไม่ทำความเดือดร้อนให้ใครเราไม่ทำให้เขาอึดอัด
อืม จริงๆน้องรู้เรื่องนี้ไหมคะว่ามันเกิดอะไรขึ้นอะไรเงี้ยแล้วเรา
ผมว่าน้องเขาทราบครับน้องทราบทุกการกระทำของผมชัดเจนเสมอพี่ๆก็ทราบนะครับไม่มีเหตุผลอะไรที่อยู่ดีจะไป เปลี่ยนแปลงอะไรมากตัวผมเมื่อก่อนเคยบอกว่าสนิทกันอะไรเงี้ยก็ตอบตามความจริงทุกวันนี้มันอาจจะไม่ได้สนิทกันมากเพราะว่าต่างคนต่างทำงานแล้วก็มีเส้นทางของตัวเองเราก็เข้าใจ
อืม อืม
แล้วก็เคารพให้เกียรติน้องเสมอ
ค่ะพอมันมีข่าวมาแบบนี้แฟนคลับคู่เราว่าไงบ้างคะ
อืม ก็ยอมรับนะครับว่าทุกคนคงสับสน
อืม
นะครับก็มีบ้างที่ทุกคนอาจจะเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นก็บอกให้ชัดเจนไม่ได้มีปัญหากันครับไม่ได้ทะเลาะกันแต่จะให้บอกว่าสนิทกันมากคงไม่ใช่
อืม อืม อืม
ถามว่าสนิทน้อยลงไหมก็ใช่เพราะว่าตัวยิปซีก็ให้ข่าวไปตั้งนานแล้วตั้งแต่ตอน เขาบวงสรวงละครเลยว่าเขาก็ไม่ได้สนิทเหมือนก่อนเพราะกลุ่มผมก็จะเหลือกัน3คน เจดชอนยิปอะไรเงี้ยครับ
แต่ถ้ากลับมาร่วมงานกันอีกครั้งเนี่ยจะมีปัญหาอะไรไหม
ไม่มีเลยครับเงาโศกเรายังถ่ายกันมานานแล้วครับผมก็ยังทำปกติแต่หลายคนอาจจะบอกเฮ้ยทำไมไม่ลงรูปมันก็ต้องมีเงื่อนไขของมันนะครับในเรื่องของการทำงานเราก็เคารพสิทธิ์ของทุกคนนั่นเอง
อย่างน้องเองเขาค่อนข้างที่จะมีการมีแบบมีข่าวไม่ค่อยดีกับดาราคนอื่นๆด้วยอย่างเงี้ยมันเกี่ยวข้องด้วยไหมคะเรื่องนี้
ผมไม่ตัดสินจากอดีตหรือสิ่งที่ผมไม่แน่ใจนะคะน้องคือ partner ของผมอะไรที่ไม่จริงไม่ถูกผมถ้าถือกั้นไมค์ให้พี่อยู่ผมก็จะตอบให้แต่ตอนนั้นผมไม่ทราบไม่รู้เหมือนกันว่าเรื่อง unfollow จริงหรือไม่จริงเขาคงมีเหตุผลของเขาเพราะมันเป็นสิทธิส่วนตัวแต่ไม่มีผลกับผมอยู่แล้วเพราะว่าผมรู้สึกว่าน้องก็เป็นคนดีคนนึงแต่
อืม
เรื่องของการกระทำอะไรของเขามันเป็นการตัดสินใจของเขาเองฉะนั้นผมก็จะไม่ค่อยไปถามไม่จี้เรื่องส่วนตัวเขา
อืม ถ้าหลังจากนี้มีโอกาสได้ร่วมงานอะไรอย่างเงี้ยเราโอเค
ก็ทำงานได้ครับทำงานได้อย่างปกติแต่ว่าก็ต้องเรียนให้ทราบไว้ตรงกันว่าคุณเราขอบคุณมากที่เอ็นดูเราทั้งคู่แต่ก็ต้องอยู่ในเส้นขอบเขตอย่าจิ้นจนตกใจอย่าจิ้นจนมันเกินงามเพราะวันหนึ่งน้องเขาก็ต้องมีชีวิตของเขามีสังคมแล้วก็ต้องมีวันหนึ่งเขาอาจจะมีเพื่อนสนิทของเขาผมไม่อยากให้ทุกคนไปตีขอบว่าเอสไปไหนต้องชอนโอลี่ร่วมงานกับใครนั่นมันจะทำให้ต่าง ตัวน้องเขาจะอึดอัด นะฮะแล้วทำให้ คนรอบข้างของน้องไม่สบายใจผมก็รู้สึกว่าเนี่ยผมก็จะรับปากว่าผมก็ยังจะทำงานกับน้องให้อย่างดีแต่ก็ เรื่องของความสนิทอะไรอย่างเงี้ยครับมันก็ต้องมีการเปลี่ยนแปลงไปตามเวลา